เข้าถ้ําเดินพี่น้องเดินเข้าถ้ํามาละมะรู้จะพากันไปซอดตรงไหนเด้อ้าจะต้นไหลพี่อ่ะ

ใช่แล้วกันไปคุณนนึงกระยะทองน้ะยิ่งเชื่อเราไมา่ sure มีแล้วคำแห่ประโ佛มันคือคือการแทบันใดเนี่ยเคยมากเลยทั้งเอ้าแมนบอเออ ยังบ่เคยมา exactly so we get out then w a l k out then I o t go back to the c h a n n e l anymore ความรีสนี่ทหานกินนี่ก h นวันนี้สุกาน้ n ย but we find something g o o out the way <laughs> I not go back to the n r e a d m i l l จะต้องมาดะ t อียง and then ประตู Bye, we go out that way, isn't Hey. Hey. Hey, You don't have any toilets here, Oh. Bye, bye, hang me, hang me. Yeah, cave tours. Oh. I don't like that cave. the cave is terrible. Oh, snap, มปากแข็งอีกแล,ล้วรบบรเรท่าลึกมั้ยหะย่งบอกกับโทรศัพท์ไปเลยบอกกับมึงเอ้ยไม่เหนเอาก็หอมฮะอ่ะันเบาเรื่องกับบะแล้วหันหนามตาเขียวรถอันนอันเป็นไงเง่าไหมคือสิพร้อมเาพัดนี่เนาะอืม سيت انا قاشن وان هلال